สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการมุมคนดู โอ้ยวู้ เย้ เป็นไงกันบ้างครับทุกคนโอ้ยบอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยมุมคนดูเนี่ยเรียกได้ว่ามาดีนะเออคนดูเนี่ยถือได้ว่าเยอะพอสมควรเออแต่ว่าอยากให้มีคนติดตามเยอะด้วยก็จะดีมากเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้ทุกคนดูแล้วก็ติดตามผมเยอะๆนะ เอาเป็นว่าวันนี้เนี่ยมุมคนดูเนี่ยก็ซันจะแบบว่าเอาเรื่องนี้มาพูดเลย เป็นเรื่องที่เมื่อก่อนมันฉายอยู่ทางช่องเก้งการ์ตูนนะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เก้งการ์ตูนเนี่ยเออก็เป็นแอปไปแล้วใช่ไหมไม่รู้ว่าใครยังมีแอปแก๊งการ์ตูนอยู่บ้างนะ ผมเนี่ยเคยมีแต่ว่าตอนนี้ไม่มีแล้ว เอาเป็นว่าเรื่องที่จะพูดวันนี้ก็คือเรื่อง บาเคเกมอนโอ้โห เป็นเรื่องที่ผมบอกเลยว่าผมชอบมากเลยนะ มันประสาน เอ่อเรียกได้ว่าของที่เป็นวิญญาณแล้วก็เอามาทำแบบเหมือนยันน่ะ เออทำให้ยันปีศาจอ่ะ เออยันมันคือเรียกได้ว่ายันภูตผีปีศาจแล้วมันเอามาทำเป็นเนื้อเรื่องที่เป็นการ์ตูนหรือ anime ได้สุดยอดเลย ผมว่ามันลงตัว ผมชอบไอ้นี่มากเลยนะ เอ็น โอ อ่ะไอ้นกที่เหมือนนกฟีนิกซ์อ่ะ เออ ผมชอบมากเลย แม่งโคตรเท่เลย ดูดูตอนสมัยเด็กๆอ่ะมันเท่มากเลยทุกคนผมบอกเลย เป็นเรื่องที่ครบรสนะสนุกมีทั้งดราม่าโอ้โหเป็นครบรสแหละ แล้วก็มีความแบบว่าหักมุม เออ เหมือนตัวร้ายจะเป็นไอ้นั่น เอ้าไอ้นี่กลายเป็นตัวร้ายได้ไงวะเออมันมีการสลับไปมา ถ้าใครได้ดูเนี่ยก็น่าจะรู้แหละ ถ้าใครไม่เคยดูเนี่ยผมแนะนำเลยให้ไปหาดู ผมคิดว่าตามเว็บตามเน็ตก็น่าจะมีนะ เรื่องนี้สนุกเออผมรับประกัน มันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับไอ้เด็กหนุ่มคนหนึ่งแหละที่หลุดไปยังอีกโลกหนึ่งแล้วก็ต้องไปแข่งเกม ซึ่งเกมเนี่ยเป็นเกมที่ต้องใช้ยันปีศาจเพื่อหาเขาเรียกว่าผมจำไม่ได้แล้วมันคือเอาเอาง่ายคือมันต้องเป็นที่หนึ่งอ่ะเออเพื่อทำให้เรียกได้ว่ากลับไปสู่โลกเดิมปะเออนั่นแหละประมาณนี้นะครับผมก็ เรื่องนี้ก็แนะนำแนะนำแนะนำว่าถ้าใครไม่เคยดูก็ไปดู หรือถ้าใครที่เคยดูแล้วเนี่ยรู้สึกยังไงก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะเออ วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ มุมคนดูก็ขอตัวลาไปก่อน ก่อนที่จะลาไปเกือบลืมอีกแล้ว อย่าลืมกด Subscribe แล้วกดติดตามให้ผมด้วยกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ เออสำหรับวันนี้ก็ฟอลลี่ดีกว่า บ๊ายบายครับสวัสดีครับ